มุ่นเอเล่หญ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จุลจักรแทรกเตอร์มุกดาหาร คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นปั่นร่องอ้อยนะครับนี่ หญ้ากำลังขึ้นครับนี่ อันนี้ปั่นแล้วเนาะ นี่ปั่นแล้ว B2440 ครับ แทรกเตอร์คูโบต้า จิ๋วแต่แจ๋ว มาเบิ่งผลงานครับ มาเบิ่งผลงาน ประมาณเมตร 10 ร่อง ท้ายโรตารี่ 85 เซนนะครับ นี่คือจั่งซี้นี่ มุ่นเอเล่ครับนี่ แดดครับพี่น้องเอ้ย แดด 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 แต่ว่าก็อยากได้ภาพมาให้พี่น้องเบิ่ง เลขอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามร่อง